ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าผมไปเดินทางไกลมา ใครจะไปรู้ว่ากูไม่ได้โพสต์บอกตอนนี้เราจะมารีวิวโปเกมอนSolgaleo ชื่อถูกป่าไม่รู้เนื่องจากเซิร์ฟ Pocket ก็ยังไม่ค่อยมีก็ยังไม่มีเลยอ่ะ ก็เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์แต่ธาตุมันนะ คือมันธาตุเดียวกับตัวแทบจะตัวเดียวเลย มันเหล็กกับควบคุมใช่ไหม ใช่มันน่าจะเหล็กกับควบคุม ถึงธาตุนี้ใช่ ยิ่งจำไม่ได้อยู่ น่าจะเหล็กกับควบคุมถ้าผิดก็ขออภัยด้วยเนื่องจากไฟจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ไหนวะ ไม่ใช่ ธาตุนี่ไฟ ถ้าผมจำสัญลักษณ์มาถูก นี่ ไฟมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าไง ตัว เทพเจ้าดอกอาทิตย์ที่ปกติก็จะมีธาตุไฟแต่ไม่มี แปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย ก็ผมปั้นมัน6ดาวม่วงเลยทีเดียวเรียกได้ว่าหมดรูดกันเลยทีเดียวแต่ว่าตอนแรกคิดว่าจะเอาตัวนี้ด้วย แต่คือตอนนี้มันเหลือแค่นี้แหละ เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอการประมูลก่อน คลิปอันนี้ผมทำคลิปการประมูลไว้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงไหม ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ถึงตัวนี้ นี่ผมทำคลิปประมูลไว้อยู่ ไม่รู้ว่าจะลงไหมนะขี้เกียจตัดโอ้ยประมูลเชี่ยอะไรวะ10 กว่านาที แถมผมจะต้องไปพากย์ด้วยเนื่องจากคลิปนั้น ผมใช้เป็นการอัดไว้ก่อนแล้วค่อยไปพากย์เสียงแล้วก็เซิร์ฟนี้จะไม่มีเสียง ตอนผมอัดด้วยดับใช้แอปอันนี้มันจะไม่มีเสียงด้วยเดี๋ยวผมต้องค่อยตัดเสียงมาใส่ ถ้าเสียงเกมไม่มีก็ขออภัยด้วยแต่เสียง ulti จำได้ว่ามันมีอยู่นะ ก็น่าจะมีอยู่นะ อันนี้จะรีวิวแบบรีบๆหน่อยนะ ถ้าอะไรอ่านผิดหรือไม่เข้าใจผมอาจจะข้ามไปเลยเนื่องจากทำเวลาตอน ตัดมันก็บอกอยู่ตรงนี้ด้วยว่า ควบคุมกับเหล็กใช่ไหม ผมสับสนแล้วเรื่องเหล็กกับหินใช่นี้มันน่าจะเป็นเหล็ก ดูจากพัดซัมก็ได้วะเซิร์ฟนี้ผมจนระดับไม่มีพัดซัมเลยเนี่ย โอ้ my god พัดซัมมันธาตุอะไรวะตอนนั้นหินกับเหล็กใช่ไหมวะโอ้ยลืมหมดช่างมันเถอะ มาดูที่ skill หนึ่ง ชื่ออ่านผิดขออภัยด้วย Solgaleo ใช้พลังจักรวาลเพื่อโจมตีเป้าหมายศัตรูอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหายพิเศษ 100% บวกพลังโจมตี 96 damage ต่อศัตรู1ตัวเพิ่มพลังป้องกัน 40% และพลังชีวิต 10% โจมตีกายภาพไม่เกิน 300% เป็นเวลา2รอบ ไม่สามารถถอดซับ ซ้อนทับได้ ก็ โจมตีกายภาพไม่เกิน 300% อาจจะหมายถึงฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถโจมตีทางกายภาพมันเกิน 300% มั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจจริง เนื่องจากภาษาก็ยากอยู่แล้วต้องมานั่งแปลมันอีก แอปแปลหวังว่าจะถูกนะ Solgaleo กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้ากลายเป็นดวงอาทิตย์ที่เจิดจรัส และตกลงมาทำการโจมตีเป้าหมายศัตรูตัวเดียว สร้างความเสียหายพิเศษ 180% บวกพลังโจมตี มันมี2อย่างเลยวะ เดี๋ยวนึงนะ ทำการโจมตีทางกายภาพ 180% การป้องกันทางกายภาพ 100% บวกพลังโจมตี 144อ๋อ ดูแล้ว มันทำการโจมตีปกติ ไม่ทำการโจมตีนี้ 180% ทางกายภาพ แล้วก็บวกอีก 100% ของพลังการโจมตีทางกายภาพ ดูตรงนี้อ่ะ มันบวก ผมไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร มันอาจจะไปถึงใช้ skill นี้แล้วจะบวกอีก 100% ของการโจมตีทางกายภาพมั้ง และเพิ่มการลดความเสียหายจริง 40% ของ ตัวเองเป็นเวลา2รอบ ในขณะเดียวกันเพิ่มเอฟเฟกต์ ศัตรูตัวเดียวกัน เป็นเวลา2รอบ ให้ unit ตัวเอง ลำดับความสำคัญคือประเภทซูเปอร์เหล็กในแถวเดียวกัน ประเภทซูเปอร์ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมายถึง mega นะ เพราะว่าซูเปอร์ปกติแล้วทุกตัวที่เป็น mega ตอนไปแปลมันจะแปลได้ประมาณนี้ super possum อะไรประมาณนี้ เท่าที่ผมเอาภาษาจีนไปแปลใน Google Translate ศัตรูตัวเดียว เอฟเฟกต์พิเศษเมื่อได้รับการโจมตีแบบ active จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์การโต้กลับ ราชัน อันนี้เป็นภาษาจีนมานะ ราชันอะไรไม่รู้ของมัน ของ Solgaleo ชื่ออ่านยากมาก หากคุณอยู่ในแถวคุณ หากคุณอยู่ในแถวหน้า คุณจะได้รับความเสียหายลดลงอีก 15% และหากคุณอยู่แถวหลัง ในแถวหลังคุณจะได้รับโบนัสความเสียหายเพิ่มเติม 15% ก็ถ้าเอาไว้แถวหน้าก็ จะเพิ่มความจะลดความเสียหาย 15% แค่ตัวมันเองนะ ส่วนถ้าอยู่แถวหลังก็เพิ่มความเสียหาย 15% ของตัวมันเอง ก็แล้วแต่เลยว่าจะเอาเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ป้องกันกับ damage มาดูที่ ulti ตัวนี้ผมคิดว่า ulti เอ้ยซิกพวก skill 1 skill 2มันค่อยยาวมากนะ ถือว่าน้อยมาก แต่ ulti ก็ถือว่ายาวใช้ได้ passive นี่แหละมันยาวทุกตัวเลย ไม่มีตำนานตัวไหนที่เข้ามาใหม่แล้วมันจะไม่มี passive ดีๆ Solgaleo กลืนกินดวงอาทิตย์ด้วยการดื่มอย่างต่อเนื่องจากนั้นกระแทก พื้นด้วยความเร็วสูง สร้างความเสียหายทางกายภาพ 180% บวกพลังโจมตี 192 damage ต่อศัตรูทั้งหมด จากนั้นเพิ่ม ยู่ยัวให้กับศัตรูทั้งหมด ไม่ใช่ ให้กับศัตรูทั้งก็ถูกละ ให้กับศัตรูทั้งหมดหนึ่งรอบ และเข้าสู่สถานะอาทิตย์ อาทิตย์อะไรวะเนี่ย อาทิตย์ อุทัย ไม่รู้อ่ะ มันเป็นจีน เป็นเวลา2รอบ รวบรวมเอฟเฟกต์ ความขี้ขลาดเป็นเวลา2รอบ ให้กับ unit 2ตัวที่มีการโจมตีสูงสุด ก็จะมอบเอฟเฟกต์ความขี้ขลาดให้กับศัตรูที่มีพลังการโจมตีสูงสุด สถานะ อาทิตย์อุทัย เมื่อเข้าสู่สถานะนี้ การทำลายล้างเอฟเฟกต์การล่องหนของศัตรูทั้งหมดทันที แป๊บนะ ทำลายล้างเอฟเฟกต์การล่องหนของศัตรูทั้งหมดทันที ในช่วงเวลานี้ศัตรูไม่สามารถเข้าสู่สถานะล่องหนได้ และป้องกันของตัวเองจะเพิ่มขึ้นตามค่าที่ สอดคล้องกับพลังโจมตีและของตัวเอง ความเสียหายจากการโต้กลับจะเพิ่มขึ้น 100% ก็สถานะอาทิตย์อุทัยจะเป็นตัวที่เอาไว้ล้างตัวนี้เลย เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ทั้งทีมมืด มันแทบจะทั้งทีมเลยนะ คือมันจะล่องหน ผมไม่ชอบแค่ว่ามันเอากิเลน่าแม่งไปล่องหนด้วย เนื่องจากกิเลน่ามันเป็นตัวแท้ง มันควรจะยืนเป็นแบบ รับ damage ก็ดีอย่างเสียอย่าง แต่นี่เอาไว้แก้ทางได้เลย แก้ทางพอซัมได้นะตัวนี้ เนื่องจากพอซัมจะมี skill เราล่องหนอยู่ ขี้ขลาดผล ด้านลบไม่สามารถลบล้างได้ unit จะลดการโจมตี2เท่า 20% และอัตรา critical 50% การโจมตี โอ้ยชื่อแม่งเลย Solgaleo จะโซการก่อนโจมตี Solgaleo และไม่สามารถรับ buff โจมตีเมื่อทำการโจมตี เหน็บแนม อันนี้เป็นเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้อะลืมแล้วควบคุมเอฟเฟกต์ศัตรูต่อเลือก unit เยาะเย้ยเป็นเป้าหมายโจมตี ก่อนที่จะหา passive 11 ดาว 11 ดาวนะครับผมขอทำการอันนี้แป๊บหนึ่งนะ ซึ่ง skill นี้มันค่อนข้างจะยาวและมันมีความอะไรต่างๆเยอะ และผมไม่อยากและผมขี้เกียจตัดคลิปเลย ก็ unit ความเอฟเฟกต์ความขี้ขลาดก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่สามารถลบล้างได้นะ ก็จะมีการลดการโจมตี 2 เท่าของศัตรูลง 20% และลดอัตรา critical 50% ก่อนทำการโจมตีโซกาเลโอ และไม่สามารถรับ buff อย่างเช่น buff อะไรวะ buff ล่องหนหรือ buff heal อะไรต่างๆได้ แต่ heal ผมไม่แน่ใจว่าเฮปอย่างเช่นเฮฟวีนัทมันจะได้ไหม มันจะมี buff heal 2แบบอะแบบ heal แบบมันให้เป็นนัทแบบปาไปเลยกับ heal แบบค่อยๆเพิ่มอะมันจะแบบเอฟเฟกต์เลือดแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรประมาณนั้น ปลดล็อก11 ดาว เพิ่มประสิทธิภาพเอฟเฟกต์นิพพานอีกแล้วเลยนิพพานหมายถึงอะไรวะน่าจะเป็นประเภท น่าจะหมายถึงเอฟเฟกต์ประเภทโจมตี ได้รับการอัปเกรดเป็น โคโรนาช็อต โคโรนาช็อคช็อกอะไรไม่รู้ สร้าง แป๊บนะ สร้างความเสียหายจริงเป็นพิเศษแก่ศัตรูทั้งหมดด้วย 100% ของโบนัสการป้องกันคู่ในปัจจุบันของ โซโดริโอ ของโซโดริโอ น่าจะเป็นโกลาริโอนี่แหละหมายถึงตัวนี้แหละบางทีจีนมันแปลผิด และเพิ่ม ประชดใต้ที่แข็งแกร่งให้กับศัตรู หนึ่งรอบ และการโจมตีนี้จะไม่กระตุ้นเอฟเฟกต์การโจมตี ของเป้าหมาย ในระหว่างระยะเวลาของ ลัดไหลชิงทัน ไม่รู้นะชื่อท่ามัน โซกาเลโอจะแบกรับ 30% ของความเสียหายที่ได้รับจาก จูเปอร์ น่าจะหมายถึงซูเปอร์ แล้วก็สตีสปิริต สตีสปิริต อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ของทีมคุณเข้าสู่ ลัดไลชิงชัน อันนี้จีนเลยเนี่ย จะกำจัดผลกระทบด้านลบทางชีวภาพ กายภาพ ทั้งหมดที่ติดมากับตัวมันเอง มันเริ่มยากแล้ว อ่านไม่ค่อยถูกแล้ว ดูราย อะไรดูรายการเกี่ยวข้องในการคู่มือการต่อสู้เพื่อโดยละเอียด อันนี้ผมอ่าน อาจจะเผยแปลอะไรผิดด้านในมา มันเลยพามาด้วย และจะไม่ได้รับผลกระทบดังกล่าวในช่วงระยะเวลาของ ลัดไหลชิงทัน ก็จะไม่ได้รับ บัฟ ไม่ใช่ ไม่ได้รับผลกระทบอะไรต่างๆ ไม่รู้ว่ามันหมายถึงล้างบัฟทุกอย่างแบบ 100% ไหมนะ อันนี้ไม่แน่ใจต้องลองไปดูในคลิปเอา การเยาะเย้ยอันทรงพลัง เอฟเฟกต์การควบคุมพิเศษ ศัตรูต้องใช้การโจมตีทั่วไปเพื่อโจมตี unit ติก ไม่รู้ว่าติกมันหมายถึงอะไร ก็ศัตรูจะสามารถใช้ได้แค่การโจมตีแบบปกติแบบอันที่หนึ่งแบบทั่วไป ทำการโจมตีได้อย่างเดียว ในการเยาะเย้ยอันทรงพลัง ก็จะเป็นผลกระทบ ไม่รู้ว่าดีเปล่านะ ก็น่าจะดีแหละ แปลผิดขออภัย ผมเลื่อนไปแป๊บแม่งยาวยาวจริงนะเนี่ย มาดูดีกว่า passive skill ราชา เมื่อตนเองถูกโจมตีจะใช้การโจมตีทั่วไปเพื่อตอบโต้ผู้โจมตี ความเสียหายเป็นความเสียหายจริงไม่สามารถใช้ร่วมได้ ความเสียหายของการโจมตีเป้าหมายเดียวกันในรอบต่อเนื่องจะเพิ่มความเสียหายขึ้น 60% 90% 120% และตัวเขาเอง การโจมตีใดๆจากจะไม่ก่อให้เกิดการโต้กลับและเอฟเฟกต์การ จู่โจมล่วงหน้า การป้องกันโลหะ เมื่อโจมตียูนิตที่การป้องกันทางกายภาพต่ำกว่าของตัวมันเองจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเพิ่มขึ้น 100% มันน่าจะหมายถึง passive skill อันที่สองอะถ้าโจมตีศัตรูที่การป้องกันทางกายภาพต่ำกว่า เมื่อกี้หายใจไม่ทันบอกตรงๆ ให้กับผลรวมของการโจมตี ให้กับผลรวมของการป้องกันทั้งสอง เมื่อโจมตีโดยยูนิตที่มีการป้องกันทางกายภาพต่ำกว่า ของตัวมันเอง ความเสียหายที่ได้รับ จะลดลง 20% ถ้าฝ่ายตรงข้ามตีมาแต่ แบบมีพลังป้องกันทางกายภาพต่ำกว่าก็จะลดความเสียหายลง ไม่รู้จะอ่านถูกเปล่า เมื่อได้รับเอฟเฟกต์การควบคุมเป็นครั้งแรกรับ เกาะตะวันเพลิง และใช้ 15% ของปริมาณเลือดปัจจุบันไม่เกิน 300% ของการโจมตีทางกายภาพ เพื่อกำจัดสิ่งที่ไม่ถนัดทั้งหมดเอฟเฟกต์การควบคุมในตัวคุณเอง ก็จะล้าง buff ทั้งหมดเลย เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานเมื่อศัตรูเพียงหนึ่งตัว ก็น่าจะหมายถึงว่าศัตรูเหลือแค่หนึ่งตัวแล้วเอฟเฟกต์นี้มันไม่ทำงาน น่าจะใช่ การต่อสู้เมื่อเข้าสู่ arena หากมี Steel Spirit ไม่รู้หมายถึงอะไรสปิริต Steel Spirit อยู่ข้างหน้าคุณ อ๋อ มันน่าจะหมายถึงมีทีมเราอ่ะอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ ถ้าผมลองอ่านแบบตามที่ผมเข้าใจนะ หากมีทีมอยู่ข้างคุณไม่น้อยกว่า3สปิริตเหล็กอ๋อ สปิริตหมายถึงธาตุ หรือเปล่า ไม่น้อยกว่า3สปิริตเหล็กทั้งหมดที่อยู่เคียงข้างคุณจะเพิ่มการป้องกัน 50% และจะต้านทาน debuff ป้องกัน การล้างแค้นเหล็ก เมื่อ ซูเปอร์และสปิริตของทีมตนเองถูกสังหาร Solgaleo จะ พาการควบคุมที่ไม่ถนัด อะไรเนี่ย จะฝ่าการควบคุมที่ไม่ถนัดทันทีและทำการ การล้างแค้นเหล็กกับแหล่งที่มาของความเสียหายหลังจากนั้นภายในหนึ่งรอบ ซูเปอร์ และเฮิร์ตและสปิริตของฝ่ายตนเองจะถูกโจมตีอย่างแข็งขัน จะถูกโจมตีอย่างแข็งขันหมายถึงโจมตีอย่างแข็งขันหรือเปล่าวะ จะทำให้เกิดผลกระทบง่ายจะทำให้เกิดผลการโต้กลับของ ราชัน ของโซกาเลโอ เกาะพายุ โล่พิเศษที่สามารถต้านทานความเสียหายสูงสุด 30% ของการ ของโซกาเลโอและการลดความเสียหายจริงเพิ่มเติมอีก 35% และเพิ่ม ระหว่างการมีอยู่ เกาะพายุจะเปิดใช้ Solgaleo อีกครั้งเมื่อถูกทำลาย ของการดื่มราชัน เหล็กล้างแค้นสร้างความเสียหายจริงของการโจมตีทางกายภาพ 300% บวกการป้องกันทางกายภาพ 200% และได้รับ แบบนั้นได้รับความโกรธ 240 เรียกใช้สูงสุด 5 ครั้งก็ได้สูงสุด 5 ครั้ง นี่แค่แม่งเอาหลอก8ดาวนี่นะโอ้โหมึงยาวมาก ปลดล็อก8ดาว ท่าทางที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อพลังชีวิตของคุณต่ำกว่า 30% เป็นครั้งแรกฟื้นฟูพลังชีวิต 30% ของพลังชีวิตสูงสุดของคุณไม่ เกิน 300% 300% ของการโจมตีทางกายภาพของคุณเอง เข้าสู่ สถานะอาทิตย์อุทัยเป็นเวลา2รอบและการป้องกัน2เท่าของคุณเองจะดีขึ้นอย่างถาวรตามค่าพลัง โจมตีและจะไม่ได้รับผลกระทบจากดีบัฟการป้องกันใน2รอบถนัด ใน2รอบถัดไปการโจมตีทั้งหมดที่การโจมตีทางกายภาพต่ำกว่า การป้องกันทางกายภาพของตัวเองจะเหลือเพียงสร้างความเสียหาย1จุด ทุกครั้งที่ได้รับคิวป้องกัน จากเอฟเฟกต์เหล็กเพิ่มการป้องกันตัวเอง 20% และลดความเสียหาย 10% เป็นเวลา2รอบซ้อนได้2ครั้งป้องกันตัวเอง3รอบแรก ได้3รอบแรกใหญ่ ไม่ได้ละเว้น ไม่แก้ไม่เชื่ออะไรละรีวิวอย่างเดียวดู โอ้จำได้ว่ารีวิวตอน20นะคลิปนี้มันน่าจะเกิน20นาทีแล้วตอนนี้ โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่งลงไม่ทัน เอาเป็นตัวไหนดีวะด่านนี้ไม่ค่อยเล่นเอาเป็น อันนี้แล้วกัน โอ้โห XP ค่า NNG มันยังเหลือเต็ม 3,000 ส่วนพวกเสียงเดี๋ยวผมจะตัดมาใส่นะ เนื่องจากแอปที่ผมโหลดมาจาก Play Store แอปนี้มันไม่บันทึกเสียง แต่อย่างน้อยมันก็ไม่มีโฆษณามาคั่น อย่างเช่นโฆษณาติดตรงขอบอะไรนี้ ว่าคุณนั้นเอามาจากแอปนี้นะ เหมือนแอปเคที่ผมตัดอยู่ตรงนี้ นะอยู่ตอนนี้ แอปคีแม่งมันจะขึ้นอยู่ค้างหน้าจอตรงด้านขวานะ แต่ก่อนไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ แต่เขากลัวจะไม่เห็น มาดูที่ skill หนึ่งจะเป็นการโจมตีเป้าหมายตัวเดียว เพิ่มอะไรบ้างไม่รู้ ลืมแล้ว ถือว่าเท่แล้วก็ได้รับก่อด้วย เฮ้ยก่อเท่อยู่นะ ได้รับการโต้กลับแบบนี้มันก็เก็บเรียบทั้งทีมไม่ใช่เหรือเนี่ย เพราะว่าเกมมันเก็บเรียบทั้งทีมไอ้เหี้ยนี้เอ้ยไม่โดนว่ะไม่กี้มันทำงานแต่มันโดน passive อะไรเออว่ะมันโดน passive อะไรขัดวะ ดู มันมีวงแหวนขึ้นนะเมื่อกี้ passive ชื่ออะไรวะ มาดูที่ skill สอง ที่ผมติด passive อะไรไม่รู้ใช้ในยูหนึ่งอีกครั้งแล้วกัน โอ้โหบังคับไม่ใช้ ulti ซะด้วยอ่ะใช้ไปก่อนแล้วกันนะ อู้โดนเรื่องแสงด้วยนะ แต่แม่งมันเห็นจ้า เอ้ยเดี๋ยวดู skill สอง จะเป็นการแปลงร่างเป็นดวงอาทิตย์แล้วก็พุ่งชน คือถ้าเอามาโชว์ในนี้มันไม่ค่อยจะเห็นภาพสักเท่าไหร่ ต้องเอาไปตีใน arena ผมคิดว่าแค่นี้มันพอจะได้มั้ง น่าจะได้ ทีพลังเขามีแค่พลังมีพลังแค่90,000อย่างน้อยขอให้ตัวนี้ผมได้ออกกันเตียงขอแค่นี้ เพราะว่าตัวมันจะเรืองแสงอลัดเท่มาก น่าเสียดายที่ arena ไม่สามารถควบคุมได้แล้วผมปั้นมันพลังเยอะเกินไปหรือเปล่าว่าทีมฝ่ายหนึ่งตายเนี่ย แต่ก็พอได้ ติดตบลุงรักไปเลยครับหนึ่งครั้ง รึบก่อแหกแน่นอนเอ้ยไม่แหกว่ะเอ้ย สูญสีพอได้อ๋อมันให้โล่กับตัวที่มีเลือดน้อยหรือเปล่า หรือว่าไอ้สองตัวนี้มันมีคู่มันเป็นคู่รักกัน มันน่าจะใช่ยูเรน่ามันควรจะได้ก่อนนะตามจริงแล้ว ดูเลือดมันสิ เอ้ยตีกันเองซะแล้วว่ะคู่รัก ไม่ดูอ่ะผมเห็นในตรงมีมันแบบ ยังไงแล้วมันแบบ ส่วนมากจะเห็นตัวนี้แบบคู่กัน โอ้โหตีแทนกันด้วย โอ้โหสุดยอด โดนล็อก มันรับ damage ร่วมกันหรือเปล่าวะเมื่อกี้เหมือนตัวด้านบนมันแบบได้รับแรงกระแทก ปกติวิธีนี้มันก็ล็อกสองตัวนี่หว่าลืม ดูไอ้ใช่เกเรนเตน่าดิ เฮ้ยไอ้แท้ง มึงเรามารับ damage สิวะ ผมว่าถ้าฉบับนี้มีเละ ผมว่าแหกแน่นอน เอ้ยไม่แหก 80,000 อู้ อู้ จะเริ่มไม่ดีแล้ว ล่องหนหมดแล้วไอ้นี่ก็โดนกระทืบอย่างเดียว ชิบหายการช่างแม่งไม่กระดิกเลย โอ้ยได้กระดิกหน่อยเถอะอันตีแม่งก็ยังไม่ดู ได้ละ อันตีก็ยังไม่เต็มอีก เต็มหน่อยเดียวโอ้ยโลการโตกลับ มาแล้วได้อันตีแล้วโอ้ยในสวรรค์ทรงโปรดเทวดาจงมา กลัวมันจะได้ใช้โอ้ยผมรอแทบตาย โอ้ยที่ มึงไม่ใช่ธาตุไฟมึงก็อยู่ด้านบนพระอาทิตย์ได้ไงวะ โอ้โหเฟียวอ่ะ นี่สีทองอาลาเอฟเฟกต์สายฟ้านั้นไม่ใช่นะมันเป็นของ <laughs> อะไรนะเซโรล่า ช้าไปก่อนเลย มันก็ยังบ้างอยู่ตรงนี้แหละแม่งโล่ แม่งดีเกิน โอ้ยของดีไหมล่ะครับ ไม่น่าจะแหก โอเคโล่พังโดนเปิดกลับ อู้ มึงล่องหนหนีเลยนะให้ตัวนี้รับกรรมอย่างเดียวเลยนะ ดูมันดิ โอ้ชีวิต ยีรันดีนะ ดูโอ้โห ดูมันแปลงร่างสองตัวโอ้ยสามตัวเลยคู่เลยเนี่ยครับนี่มันเป็นร่างที่สอง กินอะไรหน้ามันนี่ก็ร่างที่สองนะร่างนี้โคตรเท่ รีวิวแค่นี้ก่อนมันคลิปมันยาว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะรีวิวตัวอะไร